เคยไหม ต้องการค้นหาข้อมูลที่มีหลาย Sheet ทำให้ต้องค้นหาทีละ Sheet เสียเวลามาก วันนี้ครูกุ้งมีวิธีค้นหารายชื่อที่มีหลาย Sheet แต่ค้นหาเพียงครั้งเดียว ทำยังไงนั้น ไปดู สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกุ้งมีวิธีค้นหารายชื่อที่มีหลาย Sheet ภายในครั้งเดียวนะคะ ก่อนอื่นเลยก็เปิด Sheet ของ Excel ก่อนนะคะ คุณครูกุ้งมีทั้งหมด ยี่สิบ Sheet ด้วยกันนะคะ คือ Sheet ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดยี่สิบ ด้วยกันค่ะ ตอนนี้คุณครูกุ้งอยู่ที่ Sheet ที่ สิบหก นะคะ หนึ่งจุดสิบหก ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเอานามสกุลของเด็กชายเก้าอมรสินแล้วกันนะคะ ขออนุญาต Copy ที่อมรสินค่ะ และคุณครูกุ้งมา Sheet ที่หนึ่งนะคะ ทำการค้นหาตามปกติเลยนะคะ กด Control F ค่ะ ก็จะมีช่องค้นหาเหมือนเดิมนะคะ เราก็กด Control V ใครที่ไม่รู้ก็สามารถพิมพ์ชื่อตรงนี้ไปก่อนนะคะ ส่วนใหญ่เราพิมพ์ค้นหาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะกดที่ Find Next หรือว่า Find All เลยนะคะ แต่เราต้องการค้นหาทุก Sheet ในครั้งเดียวนะคะ ก็ให้มาคลิกตรงนี้ค่ะ ก็ให้มาคลิกตรงนี้ค่ะ เปลี่ยนจาก Sheet เป็น Worksheet นะคะ Worksheet ก็คือทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็กดที่ Find All ค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็จะทำการค้นหาข้อมูลมาให้แล้วนะคะ กดครั้งเดียวมาที่ Sheet ที่ สิบหก เลย ก็คือคนนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วเขาก็เขียนตรงนี้มาให้นะคะ ว่าอยู่ใน Sheet ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหก มีทั้งหมด หนึ่ง เซลล์ค่ะ ก็คือมีชื่อนี้คนเดียว เดี๋ยวขอลองดูอีกสักหนึ่งชื่อนะคะ เรามาดูที่ Sheet ที่ หนึ่งจุดเก้า บ้างแล้วกันนะคะ เอาเป็นชื่อพีรพัฒน์บ้างแล้วกันค่ะ เปลี่ยน Sheet ดูนะคะ เป็น Sheet ที่ หนึ่งจุดสอง บ้าง ทำการเปลี่ยนชื่อนะคะ แล้วก็เป็น Worksheet เหมือนเดิม แล้วก็กด Find All เห็นไหมคะ เขาก็จะมาที่ Sheet ที่ หนึ่งจุดเก้า ชื่อพีรพัฒน์ดวงโกศลนะคะ ถ้าของใครที่มีสองชื่อนะคะ เขาก็จะมีทั้งหมดสองอันด้วยกันนะคะ ตรงนี้ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวิธีการค้นหาข้อมูลที่มีหลาย Sheet สามารถค้นหาได้ภายในครั้งเดียว ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ